ทุกๆครั้งนะคะที่ข้าเจ้าเห็นภาพของลิซ่าค่ะเห็นน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ของเราเนี่ยนะคะของชาวโลกของเราเนี่ยนะคะข้าเจ้าจะรู้สึกภาคภูมิใจแทนเฟเดริก แฟนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ที่เป็นคนสนิทของน้องลิซ่านะคะแล้วก็ครอบครัว ของน้องแล้วก็ครอบครัวของเพื่อนสนิทของน้องลิซ่าเฟเดริกเนี่ยเรารู้สึกว่า แบบ ภาคภูมิใจอะถ้าเรามีแฟนแบบนี้อะถ้าเรามีลิซ่าเป็นแฟนหรือเรามีลูกสาวลูกสะใภ้แบบนี้ เรารู้สึกปลาบปลื้มใจอะภาคภูมิใจอะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเพื่อนๆนะคะ อยากจะได้แฟนนะคะที่โปรไฟล์ดี อยากจะมีคนมาขอแต่งงานหรืออยากจะแต่งงานกับคนที่มีโปรไฟล์ดีค่ะ เราก็จะต้อง ทำตัวเองอะให้เป็น แบบคนที่เราอยากได้ นะคะเพราะคนประเภทเดียวกันนะคะจะดึงดูดเข้าหากันค่ะเหมือนน้องลิซ่ากับเฟเดริกเนี้ยโอ้มันแบบดูเข้ากันเข้ากันเนี้ยแล้วเราก็ภาคภูมิใจแทนเฟเดริกแบบใครได้ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนนะโคตรโชคดีสวยเซ็กซี่มีเสน่ห์นิสัยดีมีความขยันมีความฉลาดมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความเป็นมืออาชีพ โอ้ยแบบ perfect ไปหมดอะไม่มีตำหนิอะค่ะ แบบ เวลาดู YouTube ดูภาพของน้องลิซ่าแล้วโอ้ยสามารถดูได้ทั้งคืนไม่หลับไม่นอนนะคะดังนั้นนะคะก็ให้กำลังใจชาวโสดทั้งหลายนะคะว่าถ้าเราอยากจะมีแฟนที่ perfect หรือแฟนประเภทไหนหรือแฟนที่ดีที่เราอยากได้เราต้องการเราต้องพัฒนาตัวเองให้เหมาะสมให้เป็นเหมือนคนที่เราอยากได้ด้วยนะคะ เมื่อมาเจอกันมันจะได้คุยกันรู้เรื่องมันจะได้มีปัญญาเสมอกันถ้าในเชิงพุทธศาสนาก็บอกว่าศีลเสมอกันนะคะแต่ถ้าตาม ความคิดของข้าเจ้าคือมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถความคิดความอ่านค่ะที่ไปในทางเดียวกันคุยกันแล้ว ไม่น่าเบื่อคุยกันแล้วไปต่อได้พูดอะไรกันมาแล้วเก็ตกันเข้าใจกันไวแบบนี้ค่ะมันเหมือนเป็นเพื่อนเป็นคู่คิด เป็นคนที่แบบว่าคุยกันได้ไปกันได้อะรู้เรื่องอะ ก็ให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะลอง up level ตามที่ ตัวเอง อยากได้ทำตัวแบบนั้นนะคะแต่ถ้า มันไม่มีอย่างข้าเจ้าเนี่ย ยังไงก็หาไม่ได้เงี้ยไม่มีผู้ชายเข้ามาในชีวิตเลยอะนะคะ เราก็จะต้องยอมรับความจริงนะคะ หยุด ที่จะโฟกัสเรื่อง ผู้ชายแต่หันมาโฟกัส จุดเด่นของตัวเองหันมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องการทำมาหากินเรื่องการดูแลสุขภาพแทนค่ะ แล้วก็ โฟกัส การ วางแผนใช้ชีวิตคนเดียว ไปจนวันตายว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนเราจะอยู่ยังไงอยู่ที่ไหน อยู่กับใครนะคะ หรือจะ อยู่คนเดียวแล้วเราจะวางแผนการอยู่คนเดียวยังไงนะคะรวมทั้งพินัยกรรมรวมทั้งแบบว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราอะ จะโทรหาใครมาช่วยอย่างของข้าเจ้าเนี่ยข้าเจ้าเป็นคนที่ไม่เบียดเบียนใครอยู่แล้วนะคะข้าเจ้าก็จะมี 1911690 หรือเบอร์โทรฉุกเฉินอะไรพวกนี้หรือแกร็บแท็กซี่หรือวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยหรือรถโรงพยาบาลเงี้ยข้าเจ้าก็ ไม่ได้ไปวุ่นวายกับคน เท่าไหร่นะคะตั้งแต่เด็กแล้วค่ะก็ดูแลตัวเองมาตลอดนะคะก็จะชินกับการดูแลตัวเองเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยข้าเจ้าก็ไปหาหมอเองข้าเจ้ามีประกันก็ให้ประกันดูแลนะคะออกโรงพยาบาลก็ออกเอง ทำอะไรก็ทำเองนะคะก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่แกร่งแล้วก็เข้มแข็งได้ค่ะ